ครับที่จังหวัดยะลานะครับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนและผู้นำศาสนาก็ได้ร่วมกันจัดงานเมาลิดกลางจังหวัดยะลาครั้งที่ 6 ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 และงานทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานประจำปี 2566 โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาอดีตประธานสภาขอไปครับประธานรัฐสภานะครับพร้อมด้วยนายสราวุธช่วยเกิดปลัดจังหวัดยะลานายมุกตามะทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานายสมาแอฮารีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลานายกสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยคณะกรรมการจัดงานและหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมกันเปิดงานในครั้งนี้นะครับซึ่งภายในงานก็มีการประกวดการอ่านบัสซันยีหรือว่ากอซีเดาะนะครับการแข่งขันตอบปัญหาทางศาสนาการแข่งขันการอ่านนะครับ อาซานครับการร้องอานาซีดการประกวดอาหารพื้นบ้านการจับรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับลุ้นตั๋วเครื่องบินไปประกอบพิธีอุมเราะห์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและก็การจำหน่ายสินค้าและก็อาหารฮาลาลในงานด้วยครับ